เอา อึ๊บ เอา อึ๊บ อึ๊บ โอเค ถูก ไม่ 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 หายหมดเลยผม โอ้ย NPC บ้าเอ้ย เธอไป เธอ โอเค โอเค ปึ๊บ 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 เหลือไว้อันหนึ่งถูกต้อง โอเค วางเข้าไปในนี้แทนนะ ตรงนี้ระวังหน่อยละกัน แล้วก็ ตรงนี้เราจะต้อง ใส่เคลย์ลงไปนะฮะ เกิดชุบ เกรย์นะ สีเทา อัน ไม่อยากทำอะ ลาวาเนี่ย เกลียดเกียด อันฟรายละเลวะ อ๋อ เคลย์กับ bone meal ซึ่ง bone meal โอ้ ตายละ อันนี้ bone meal bone meal ไม่ใช่อันนี้ bone meal ได้มาจาก การร่อนอะไรเอ่ย ร่อน dust ถ้าเช่นนั้นเราคงต้องได้วาง sand เพิ่ม เอ้า อย่างนี้เลยแล้วกัน คือวางเท่าที่วางได้นะฮะ ส่วนถ้าตกมาก็ไปหาอาหารกินเอา ไม่ โอเค อ้าวละ ตอนนี้เรามี ดัส เราสามารถ ใช่ใช่ใช่ เราก็ร่อนเอาไอ้นั่นสิ อึบ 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 โอเค เก็บเข้าไปบ้าง อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เอาฝากไว้ในเครตบ้าง โอเค ปึ๊บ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  ฝาก ร่อนต่อ จนกว่าจะมีบนมิวเยอะพอนะฮะ เอ๊ะ ช็อกกิ้งมันก็ได้ตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ร่อนต่อไป เราจะต้องทำ unfried crucible เราก็ต้องกลายเป็น fried crucible ซึ่งเราต้องใช้ลาวา ลาวาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราจะสามารถทำ hard stone ก็คือ obsidian นะ แล้ว obsidian จะทำอะไรได้บ้าง อ๋อ ลาวาเสร็จปุ๊บเราสามารถ โอเค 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 Bone meal มีแค่4อัน มันต้องใช้อะไร 7 7 7 7 5แล้ว โอเค โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 แป๊บแป๊บ8โอเค มาต่อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราทำถังน้ำอีกสักถังก็ทำ water infinity ไว้ในบ้านบ้างก็ดีนะ เออ ว่าไหม เออ ใช่ อย่างนี้ water สนุกไหมเนี่ย ข้างใต้นี้นะ เราทุบอันนี้ก่อน อึ๊บ ตรงนี้นะ เราทุบออกก่อน อึ๊บ ต่อไปนี้นะ เราไม่ต้องขุด cobble อีกแล้วนะ ทุบก่อนก็ได้ มันเกะกะ ปึ๊บ แหล่ง water infinity โอเค ตรงนี้เราจะได้แหล่ง water infinity มาแล้วเรียบร้อย เราก็วาง wooden crucible ไว้ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเวลาตักน้ำมันไม่รู้ว่าจะตักได้หรือเปล่า คือทำเสร็จแล้วไม่รู้ว่าจะตักได้เปล่า ตักไม่ได้เหรอ เฮ้ย เอาจริง มันติดปัญหาที่เฟนซ์เนี่ยแหละ ไอเนี่ย ตัวปัญหาเลย เอาออกเลยแล้วกัน เกะกะ เฟนซ์เก็บเข้าไป เก็บเข้าไปในไหนล่ะ เก็บอันนี้ก็ได้ เราจะได้มี น้ำเติม โอเค แล้วก็ ตัวนี้ทำเคลย์ ได้เท่าไหร่เนี่ย โอเค ครบ ไป อย่างนี้ อย่างนี้ อึ๊บ เอาออกมาหนึ่ง ปึ๊บ อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็เอา อันนี้แหละ ดี ชีวิตดีดี อึบ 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 เย่ หลังจากนั้นนะฮะ เราจะใช้แหล่ง heat source ที่ชื่อว่า Thrush นะ Thrush นะ เป็นแหล่ง heat source ที่เบสิกที่สุด เราจะทำอย่างนี้ปุ๊บ มาเลย แล้วเราก็ ฮะ อึบ อย่างนี้ ไปข้างนอกแล้วกัน ที่จริง เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน บ้านเดี๋ยวโดนเผาอีก เอาไว้ที่ไหนดี เอาไว้ตรงนี้กัน ไอเทมไม่ดูดมา อ๋อ ของเต็ม เก็บก่อน Crucible วางเข้าไปอย่างนี้ อึ๊บ แล้วเราจะได้มองดูได้ด้วย แล้วก็เติม cobblestone เข้าไป ไอ้เจ้านี่นี่ โอ้ งั้นต่อไปเรามาทำ transfer ไปกันเลยดีกว่า ซึ่ง transfer ไปอันนี้มันต้องใช้กระจก ไม่ใช่ปัญหา กระจกองออกมาเลย ใช้ sand ดียังมี sand หลงเหลือ ดีไม่เผาหมดแล้ว เผาไปเยอะๆเลยแล้วกัน เยอะๆจริงๆ เยอะมาก โอ้โห เผาให้เยอะมาก ตึ๊บ โอเค โอ้ สองกระจกแล้ว แล้วก็ สองกระจกแล้วก็ทำสิ เดี๋ยว สโตน รู้สึกเราจะต้องทำอย่างนี้ก่อนเปล่า ใช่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  อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ใส่เข้าไปตรงกลางอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ 64 อันเอามา โอเค ต่อไปก็คือ สโตนอย่างนี้ เอาเชนมาก่อน เอาเชนมาก่อน ปึ๊บ เชนมาเสร็จปุ๊บ อย่างนี้ ข้างๆ ปึ๊บ ใช้ไปตรงกลางอย่างนี้ อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็ ไบรท์ เอ้า เอาเราผิดตรงไหนเนี่ย เอ้ย เอ้ย ซิงค์ ซิงค์ เออ ซิงค์ น่าสนใจ เดี๋ยวค่อยมาทำ ไอ้เจ้านี้นี่มัน ออเลสโตน อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเค Quest complete เรียบร้อย ต่อไปเหลือแค่ลาวา เราไปยัด cobblestone ให้มันเพิ่ม รู้สึกของจะหมดใช่ไหม โอเค เติมให้มันเรียบละ ฮึบ เอ๊ะ อยากรู้ว่า Crucible นี่มันมี heat source อะไรบ้าง เผื่อมันจะมีอะไรที่ดีกว่า อ๋อ Diamond Block เอ้ย เอ้ย อันนั้นน่าสนใจแฮะ ก็ทำสิ อ้าว Diamond ไม่พอ Gravel Gravel มีนิดเดียว โอ้ย มีนิดเดียวก็นิดเดียว นอนต่อไปนะ อึบ อึบ โอ้ Dark Matter อ่ะหมดเลย เฮ้ย Dark Matter นี่มันดีมากเลยนะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน Grains of Infinity ก็ดี เก็บไว้ก่อน ตอนนี้เราสามารถทำอันนี้ โอเค เราจะเปลี่ยนจาก Heat Source กับกะ นอนก่อน อึบ นอน ดีๆเนาะ ชีวิตดีๆ นอนที่ไหนก็ได้นะ เพียงแค่มีเตียง อึบ ตอนนี้เราขอเปลี่ยนจาก Heat Source ธรรมดา ให้กลายเป็น diamond ดิน ปึ๊บ cobblestone ยัดเข้าไป เอ๊ะ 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 อ่ะ ลาวาตอนนี้ตักได้ละ ตักได้ละ ตักเลย โอ้ย อีนี่นี่ พอมีลาวาเสร็จปุ๊บ ทีนี้ เราก็จะ ส่ง quest ไปตักใหม่ อึ๊บ โอเค แล้วพอได้ลาวาเสร็จปุ๊บ เราก็จะ เอากระจกมาด้วย อันนี้ น้ำ เอาน้ำมา เอาน้ำมา อันนี้อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม ฟึบ เรียบร้อย อู้ แต่ตอนนี้คือเราควรจะอัปเกรด barrier <laughs> barrel ของเรา stone หมด โอเค ไว้อย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้เรามีเครื่องปั๊ม cobblestone แล้ว ซึ่งหลังจากนี้ cobblestone เราจะสามารถ ได้มาอย่างฟรีๆน่าสุดยอดมากเลยนะ ได้อย่างรวดเร็วนะ เราจะทำ crate อีกสักอันหนึ่งได้ไหม crate มันทำยังไง crate C R A T E แปะ อ๋อ crate มันทำอย่างนี้ ซึ่งอย่างนี้มันต้องใช้อย่างนี้ ซึ่ง stick เราไม่มี stick ใช่ ไม้เราไม่มี โอเค โอเค อย่างนี้ อ่ะ โอเค ปึ๊บ เอามาเยอะๆเลย แล้วก็ตัวนี้พอมา ฟึบ แล้วก็ chest เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน ไอ้อะไรเนี่ย ไม้ ทำอย่างนี้ ปึ๊บ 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 ส่วนที่เหลือเก็บไว้ เก็บไว้ ตอนนี้ small crate ของเราแปะเข้าไปแค่นี้ cobblestone ก็ไหลมาละ ซึ่งวิธีการอัปเกรด cobblestone gen นี้มัน cobble gen อ๋อ เหล็กเรามีพอไหม มีไหม มี ขาดแต่ diamond ฮะ ทุบก่อนเลย ทุบเลย เฮ้ย อันนี้ทุบเลย เอ้า ตายละ อย่างนี้ โอเค แล้วก็ที่ขุดปึ๊บ เอ้า โอเค นานๆทีจะได้ใช้แบบของที่มันดีๆนิดนึง อึบอึบ มีแค่นิดเดียวเนาะ อย่างนี้เราก็จะอัปเกรดด้วย iron อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เสร็จละ ทีนี้ cobblestone ของเราก็จะเร็วขึ้นอีก ต่อไปซึ่งมันก็บอกว่า ไอ้เจ้านี้ต้องใช้ diamond diamond ไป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  เอา cobblestone มา แล้วเราก็ไปทุบกัน เดี๋ยวเรากระโดดลงน้ำให้โดนนะ ถ้าไม่โดนก็ไม่รู้สินะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อึบ อึบ เก่ง ทุบ เอา อันนี้มันอะไรเนี่ย นั่นแหละ ออสเมียม อะไรก็ไม่รู้ ทิ้งไปแล้วกัน ให้ไปสิ เดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งเลย เกะกะ อึบอึบ เก็บเข้าไปนะ แล้วก็ ไม่เห็นว่ามันในพวกนี้มันจะมีประโยชน์ตรงไหน ต่อไปนะ เราจะต้องร่อน gravel ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรึบตึบตึบ โอเค โอเค นานไหมเนี่ย ปึ๊ ปึ๊บ diamond น่าจะได้เยอะแล้วล่ะ Diamond ได้พอสมควรเลย ส่วนไอ้นี่ ไปเป็นเชื้อเพลิงไป โอเค ตัวนี้ทุบออกเลย ที่ขุด ปึ๊บ เอา เข้ามาสิ อยู่ไหน อยู่นี่ แล้วเราก็อัปเกรดเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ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  เย่ ส่วนขั้นตอนต่อไปนั้นก็ไม่ยาก เราก็แค่อัดบล็อก แล้วเราก็ร่อน โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย ได้เบสมาแล้วนะ แต่ไม่พอ ได้เบสมานะ แต่ไม่พอ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องร่อน gravel เพิ่ม อีกแล้วเหรอ ขี้เกียจ เกิดอะไรขึ้น อึบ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  อึบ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 ถ้าไม่โดนก็ตายนะ อึบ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  อึบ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  อืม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  อืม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 3 วัน กับ quest ที่มันจะสำเร็จ1 quest ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร1 section อ่ะ ไหนดูสิ เอ๊ะได้แค่นี้เอ้ย diamond เราดูที่ diamond ไม่ใช่ ของรู้สึกในตัวมันรกมากเลยจัดก่อน emerald ไปรอสักแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ฉันต้องรออีกนานแค่ไหน กว่าเราจะได้สิ่งที่ต้องการ นี่มันเพลงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นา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  เอามาเลย นี่เองไปอยู่รวมกับทุกคนเลย ไอ้หนังสือพวกนี้นี่เกะกะนะ เราได้ diamond มาแล้วนะ diamond ได้มาถึง3บล็อกเลยทีเดียวนะ รอดเลย โอ้ โอ้ อ่ะ ใช่ใช่ใช่ อ่ะ ตอนนี้ยังไม่พอไม่เป็นไร ใช่ เราได้ bedrock มาให้มา อุ้ย ตกใจ NPC ใน bedrock กินนี้ bedrock มันสามารถให้ heat source ได้ ก็เปลี่ยนสิ เอา diamond อีกอันนี้มาด้วย เอามาล่อนด้วย เองมานี่กับข้า เองไปอยู่แทน cobblestone cobblestone cobble cobble อึ๊บ cobble อ่ะ จัดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ ล่อนอีกอันนึง โอ้ ปึ๊บปึ๊บ มันก็ยังไม่ครบอ่ะ คือมันขาดอีกนิดเดียว โอ้โห ได้ยากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเราก็ต้องการ emerald ด้วย emerald มันได้มาจาก เฉพาะ gravel เท่านั้น gravel เท่านั้น แอดแอด ใช่ มันมีบ้านหนึ่งที่มันทำกาแฟอยู่ เราน่าจะเอาไอ้ coffee bean อันเนี้ยไปให้กับมัน แล้วมันน่าจะเกิดประโยชน์กว่า อึ๊บ อ๋อ ชิวๆ ไป เดี๋ยวเราต่อทางไปที่บ้านนั้นกัน ถ้าเราเอาไปให้มันเนี่ย มันน่าจะเกิดประโยชน์กว่า อึ๊บ อึ๊บ เราขอแนะนำ คาถาก่อสร้าง อึ๊บ ซึ่งอย่างแรกก็คือเราจะต้อง เอาไม้มาอย่างนี้ อึ๊บ อึ๊บ ได้ติ๊กมาไหมเนี่ย โอ๊ย ใช้ยาก ครับอย่างนี้น่าจะได้นะ เราก็เอาใหม่ ปึ๊บ อย่างนี้ เราทำอย่าง ไงนะ อย่างนี้ แล้วก็เอาไปคาถาไดมอนด์ไปเลยแล้วกัน ฟึบ เอ้า ใช้ไงเนี่ย อ้าว ได้มาละได้มาละ อ๋อ เป็นไงล่ะ อ๋อ อะไร อ๋อ วัว ตกใจก็นึกว่าอะไร ตอนนี้มันเกะกะ ไปไกลๆ ปึ๊บ สะพานมาถึง สะพานมาถึงที่นี่ จากบ้านเรามาที่บ้านหลังนี้ ซึ่งก็เชื่อว่าถ้าเราเอา อันนี้มาให้มันน่าจะเกิดประโยชน์ Coffee Coffee บ้านไหนนะ บ้านนี้ บ้านนี้ ใช่ใช่ บ้านนี้ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง Coffee Maker เดี๋ยวนะ เอา ลอง empty cup ดูสิ empty cup CUP ปึ๊บปึ๊บ โอ้ ต้องใช้เมล็ดกาแฟอีก กับ ตัวไหนต้นกาแฟอ่ะ อันนี้ไงกาแฟ เอาข้าวมาด้วย อึบอึบ เอาไว้มือซ้ายบ้าง ของจะได้เข้าตัว ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ตกใจ NPC แล้วตัวนี้ก็ อย่างนี้ น่าจะใช้หินเรียบใช่ไหม ใช่ อ่ะ เอาได้ empty ครับ อย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ เราเก็บ coffee ไว้ที่บ้านบ้าง เผื่อมันใช้ไม่ได้ผล โอ้ ทางเดินนี่มีประโยชน์เหลือเกิน ปึ๊บ เอา อ้าว โอ้ไม่นะไม่ไม่ คริสตัลฟลักซ์จะหมดแล้ว โอ้จริงๆนะ กินกาแฟอย่างเดียวน่าจะง่ายกว่านะ ไม่ต้องใช้ไฟด้วย อึบ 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 ได้อะไร โอ้ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ฮะ เพิ่ม40เลย อู้ ตกใจนึกว่าซอมบี้มา เฮ้ย Cup with coffee มันใช้กับแสงไฟเยอะ แต่ว่ามันได้คุ้มอ่ะ อ๋อ เข้าบ้าน อย่างแรกคือเก็บ cobblestone ไปเถอะเยอะเกิน เราไปร่อน cobblestone กัน อึบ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 อับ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  อึบ โอเค โอเค ปึ๊บ อย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้ เราจะ craft เป็นอย่างนี้แทน diamond อ่ะ ทุบ โอเค โอเค ดีมากนะฮะ ตอนนี้เราได้ gravel 64 ไง โห เรามีอุปกรณ์ที่ดีมันก็ชีวิตที่ดีจริงๆ ล่อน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  เย่เย่ ล่อนไปนะ ช่วงนี้นะ เรารอแค่ bracelet นะ เพื่อจะอัปเกรดนั่นเอง โซล่า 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 เราน่าจะเริ่มทำโซล่าได้แล้ว คืออย่างน้อยผลิตไฟได้1 FE ก็ยังดี แต่ค่อยแล้วกัน ไว้ก่อน ไว้ก่อน ทำกันต่อไปนะฮะ เดี๋ยวแบบหลอดอาหารมันลดน้อยจริงๆ หรือเลือดใกล้ตายเนี่ย ก็ค่อยดื่ม cup with coffee นะ มันน่าจะให้พลังงานเยอะมาก น่าจะฟื้นฟูเลือดได้นะ Good meal เลยทีเดียว คือพอ blaze rod เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นขั้นเกือบสูงสุด แล้วพอเราใส่ emerald เข้าไปเนี่ย จะเป็นอันที่สุดแล้วนะ ก็จะปั๊มได้เร็วพอสมควรนะฮะ ประเด็นคือ emerald มันได้ช้ามากนะฮะ ซึ่ง Solar of Infinity นี่มันน่าจะทำได้ง่ายๆเลยนะฮะ ซึ่งอย่างแรกนะ เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะ ในการที่เราจะทำ Computer of Applied Energistics นะ มันทำยากมากนะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราจะมีแบบ Computer of Refined Storage นะ ในการ craft ของอัตโนมัติก่อนนั่นเองนะ เป็นการที่แบบ น่าสนใจมาก อึบ ล่อนต่อ ล่อน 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 ตอนนี้ Emerald ยังเท่าเดิม มูลค่ายังไม่เปลี่ยนแปลง และแปลงเปลี่ยน ทำกันต่อไปนะ อย่างขยันขันแข็ง ส่วนตอนนี้ Infinity ก็จะสังเกตได้ว่าเกินกาดเลยทีเดียวนะ Infinity Block อึบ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  อึบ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  emerald ได้3รู้สึก64จะได้1ถ้าอย่างนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ย มันจะต้องเท่ากับ8ใช่ไหม8 7 6 5มันจะต้องใช้ทั้งหมด5ชุดเลยทีเดียวนะเยอะมาก โอ้โหเกินกาดเต็มห้อง อู้โอ้ค้าง ไม่โอเคโอเค ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ โอเคหมดแล้วนะฮะต่อไป หน้าที่ต่อไปของเราอู้ diamond อ่ะ64เป๊ะเลยเหรอ อ่ะ ปึ๊บ โอ้ Infinity Booster Card ชิ้นเบอร์เริ่มเลย โอเคโอเคครบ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  มายืนบนของของเราอีกเดี๋ยวเองโดนแน่ มาทุบ ตรงนี้นะเราจะอัปเกรดเป็น Best ก็คือ tier 4เย่ ตอนนี้มันจะสามารถผลิตได้ คิดยากนะ อึบอึบเขาว่าจะไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วและเร็วรวดนะฮะ ส่วนต่อไป หน้าที่ต่อไปของเราก็คือ เราจะทำเป็นควอนตัมเลยนะฮะควอนตัม ตัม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 โอเค ซึ่งเจ้า อู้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 อุ้ยทำง่ายด้วยแฮะ เฮ้ยน่าสนใจเนาะ มาเราทำ Philosopher's Stone เลยดีกว่า Philosopher's Stone มันทำยังไง อย่างนี้นะเนื่องจากว่ามันสามารถอันนี้ได้แล้วเราก็มี Glowstone ด้วยประเด็น คือเราสามารถทำได้ง่ายๆ เราจะสามารถเอา diamond มา craft เป็น emerald เหรอ โอ้ เย่ ได้มาอย่างง่ายได้อีกแล้วนะฮะ ทุบ emerald อู้ tier สุดท้ายที่หายากที่สุดนะเนี่ย ปึ๊บแค่นี้